กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจอันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม ทางหลวง สามสองสาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พจนีย์สุขชาวนา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพันตำรวจเอกชาคริตมงคลศรี รองผู้บังคับการตำรวจทางหลวง พันตำรวจเอกภคพลสุชนผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง พันตำรวจเอกอภิชาติ เรนชนะ ผู้กำกับการสามกองบังคับการตำรวจทางหลวง พันตำรวจเอกพิษศักดิ์ มนตลักษณ์ ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจทางหลวง นายชาญพินิจพินิจศักดิ์ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงจังหวัดกาญจนบุรี ดร.ณรงค์เดช รัตนานนท์เสถียร ผู้ช่วยศาสตราจารย์จรายุทธประทีปวรการ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อาจารย์พวงรัตน์ เชื้อรบชาญสัตพัฒน์ ผู้ช่วยอธิการบดี นางอมราลักษณ์ใบบัว นายกอบต.หนองบัว นายสัญญาชัยเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลหนองบัว นายนพรัตน์สะบัว กำนันตำบลหนองบัว รวมทั้งคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การ เข้าร่วม มีพันตำรวจตรีโจ เสาประโคนสารวัตรตำรวจทางหลวงหกกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงกล่าวรายงาน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ พระองค์ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงและประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าจัดให้มีโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆพัฒนาสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ในชุมชนให้ดีขึ้นบรรเทาความเดือดร้อนแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนโดยตรงและเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยเกิดความรักความสามัคคีหล่อหลอมความรู้สึกเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันสร้างจิตสำนึกในการทำความดีสร้างสังคมให้คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้บูรณาการกับทุกภาคจัดกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ซ่อมแซมที่พักริมทางเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกภาคส่วนช่วยการเสียสละเวลาและกำลังกายเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในการช่วยเหลือสังคมโดยกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงความจงรักภักดีกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการแปรขบวนหมายเลขสิบเฉลิมพระเกียรติกิจกรรมปรับปรุงซ่อมแซมศาลาที่พักริมทางให้มีความแข็งแรงปลอดภัยแก่นักเรียนและประชาชนการทาสีฟุตบาทริมทางให้มีความชัดเจนปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและการทำความสะอาดวัชพืชเกาะกลางถนนให้มีความสะอาดสวยงามเป็นต้น
ครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม
มันไม่หยด
ครับหนึ่งสองสาม